หรับคนที่ คิดว่าตัวเองกลัวดำมากๆนะครับ แล้วก็ไม่อยากใช้ที่ว่าแปะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเองทาแป้งหนาทากินกันแดดเยอะนี่เลย ตอบโจทย์ทุกคน yapack มาร์กนี่ เป็นแบบเต็มหน้าเลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ หนึ่งซองนะครับ มีหนึ่งคู่เอ้ยหนึ่ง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 เอาไปไหนหลุดขอโทษ นี่นะ
ตัวนี้ดียังไงอะคะ
เอ่อมีสารบำรุงห้าชนิดและเป็นไฮโดรเจลนะ ไม่ใช่เป็นผ้าธรรมดาอันดับแรกเอานี่เอาก่อน
อุ้ยเต็มหน้าด้วยดีเนี่ย
โยนเลยช่างมันเอาโยนทิ้งไว้ อืมโยนนี่ไปโยนนี่ไปโยนโยน โยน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 แกะจมูกแกะปากแล้วก็โยนด้วยอ่ะ นี่ รึบแกะมาเลยนี่แล้วโยนใส่ไป <laughs> แกล้งมัน นี่นะเห็นไหมแผ่นใหญ่ไหมได้เป็นไฮโดรเจลเย็นๆด้วยนะไม่ใช่เป็นผ้าธรรมดานะครับ โอ้ยลืมลืมตรงปากเดี๋ยวก่อนเปล่าก่อน โอเค นี่เห็นไหม แล้วก็แปะเข้าไปให้โดนจมูกปึ๊บใช้ง่ายไหม นี่เอาดึงให้ยืดหน่อย เพราะผมผู้ชายผมไซส์ M นะมีไซส์ S กับไซส์ M นะนี่ไซส์ M แล้วก็คล้องหูเลย คล้องหูปึ๊บ ปึ๊บไม่มีไม่มีกระจกยากหน่อยโอเค
หายใจออกไหมเนี่ย
เฮ้ยสบายเดี๋ยวไม่เพราะไม่มีกระจกเลยก่อนนี่ อ่าเห็นไหมครับนี่อย่างเงี้ย จะกลัวแดดยังไงอะแสง ยู วี ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วแสง ยู วี ทำร้ายผิวนะแต่ว่ามีตรงนี้เย็นด้วยโอ้โห เอ้า มีคนมองหน้าได้เบอร์ดี้กี่หลุมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีโอเคเพราะเพิ่งออกมาหลุมสองนะเพราะไม่มีเบอร์ดี้อยู่แล้วไม่เป็นไรนี่เอาหยิบไปทีนึง yapack มาร์กนี่ ยี่ห้อไหนก็ไม่มีเท่าเราก็ใหญ่เต็มหน้าเลยไปลองหาใช้นะครับ